ผมอยากมาทำสถิติขนมจีน
เอาแล้ว
เส้นสดชามเหมือนชามก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
ชัวร์
ชามยี่สิบห้าบาทแล้วพี่คิดว่าแบบเบ้าหน้าแบบผมเนี่ยพี่ว่าผมจะกินได้กี่ชามครับวันนี้
โอ้ เอาน้อยๆก็พอสักสองร้อยแล้วกันสักสองร้อยแล้วกัน
โอ้ ซัดเลยดีกว่าครับผม
ครับผม
อุ้ยอร่อยอ่ะเข้มข้นครับคือหอมกะทิ น้ำเงี้ยวอร่อย อือหืออันนี้ตึงอันนี้ตึง
เอายังไง เอายังไง
<laughs> สวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับ เอฟ ซี เราอยู่กันแถวไหนนะฮะทุกคน
ไทยเท่าไทยสามสามครับผม
เทิดไทยสามสาม
ใช่แล้ว
ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดไม่เฮ้ยไม่เล่นนะครับ
ใช่
เอฟ ซี ผมขอโทษวันนี้ เอฟ ซี ครับเราจะพา เอฟ ซี ทุกคนมากินขนมจีนเส้นสดครับผม
ว้าว
เป็นขนมจีนเส้นสดครั้งแรกของช่องเลย
ถูกต้อง
ซึ่งเขาทำขายเป็นชามเหมือนชามก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
ชัวร์
ชามยี่สิบห้าบาท
ถูกต้องครับผม
แล้วก็ไหนๆมันก็เป็นชามแบบชามก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากมาทำเป็นสถิติขนมจีน
อืม เอาแล้ว
เส้นสดไม่อั้นแต่ว่าไม่ใช่บุฟเฟ่นะ
ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์
วันนี้ต้องบอกเลยไม่ใช่บุฟเฟ่นะครับเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นชามเล็กๆเลยครับผมแต่ว่าเราเคยทำเป็นจานยักษ์ขนมจีนเราทำแล้ว
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเรือชามเยอะๆชามยักษ์อะไรเราก็เคยทำแล้ว
ถูกต้อง
ขนมจีนเส้นสดนี่ของแท้ยังไม่เคยทำนะฮะเพราะฉะนั้นครับก่อนเริ่มคลิปการฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแล้วเราเดินทางไปที่ร้านกันครับผม ไป let's go นี่ เอฟ ซี เราถึงหน้าร้านแล้วครับขนมจีนเส้นสดน้ำยาหลากหลายพร้อมผักเคียงอีกมากมายเปิดบริการทุกวัน
นี่ครับผม
มาเป็นบทกวีนี่ครับ เอฟ ซี คือเหมือนเขาจะมีสองราคานะครับถ้าเป็นชามเล็กๆอ่ะยี่สิบห้าชามใหญ่ก็หกสิบเนอะหกสิบเจ็ดสิบน้ำมีเยอะนะเท่าที่ผมอ่านนะ
อืม ครับผม มีหกน้ำ
กะทิป่าเขียวหวานน้ำเงี้ยวยำขนมจีนแกงไตปลาเล็กใหญ่เบิ้มมีหมดมีข้าวสวยร้อนๆมีด้วยนะฮะชื่อร้านเขาชื่อร้านอะไรนะ
เนี่ย
หัวมุม
หัวมุมเส้นสด
อ้าวหัวมุมเส้นสดไอ้ยา นี่ เอฟ ซี อันนี้เข้ามาในร้านสวัสดีนะครับพี่สวัสดีนะครับที่ร้านพี่เอ่อเคยมีคนมากินที่เยอะที่สุดกี่ชามพี่ชามยี่สิบห้าชามเล็ก
เยอะที่สุดที่เยอะสุดประมาณสามสิบชามนะแต่เขามาประมาณหกคน
สามสิบชาม สามสิบชามมาหกคน
ใช่
สี่ห้าชาม
เฉลี่ยห้าชาม
ครับผม
อ้าเงี้ยแล้วพี่คิดว่าแบบเบ้าหน้าแบบผมเนี่ยพี่ว่าผมจะกินได้กี่ชามครับวันนี้
โอ้ เอาน้อยๆก็พอสักสองร้อยแล้วกันสักสองร้อยแล้วกัน
โอ้ อ่ะได้เวลาครับ
สองร้อย
กลับ พี่เวอร์กูงอนละ งอน สองร้อยพี่สองร้อยอะไรพี่
ยี่สิบครับยี่สิบชาม
อ๋อยี่สิบชาม สองร้อยนี่กลับเลยโอเคครับพี่งั้นเดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารไหม
ได้
ว่าปริมาณเนอะมันจะได้ขนาดเท่าไหร่นะครับน่ากินขนาดไหน จัดไป เอฟ ซี อุ๊ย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 ไฟไหม้ไฟไหม้
ไม่ใช่
ไฟไหม้ มาแล้วครับ เอฟ ซี ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับผมกับขนมจีนเส้นสดชามละยี่สิบห้าบาทครับผม เสียงดังเสียงดังเสียงเสียงดังคือราคาเนี่ยจะมีแค่น้ำเงี้ยวนี่น้ำเงี้ยวแบบเนี้ยอันเนี้ยสามสิบครับผมแล้วก็เขียวหวานไก่เบิ่มๆแบบนี้ฮะเขียวหวานไก่ก็สามสิบบาทครับ
ที่มีเนื้อเนื้อ
ส่วนที่เหลือเนี่ยยี่สิบห้าบาทหมดเลยนะไอ้ที่เป็นไข่อย่างเงี้ยน้ำพริกอย่างเงี้ยอันนี้ยี่สิบห้าบาทนะ เอฟ ซี
เท่านั้น
ยี่สิบห้าเท่านั้นครับผมผมบอกเลยว่าหน้าตาเมนูอาหารของเขาเนี่ยคือดูดีมาก
ต้อง
คือโคตรน่ากินดูแบบดูโอเคอ่ะยี่สิบห้าบาทคือปริมาณคือไม่น้อยเลยครับซัดเลยดีกว่าครับผมเราเริ่มกันที่ signature เลยน้ำยากะทิครับ เอฟ ซี นี่กะทิข้นๆแบบนี้นะคือไม่ได้ใส่มาให้ล้นเนอะแบบคลุกคลิกอะลูกชิ้นสองลูกนะครับ เอฟ ซี เส้นก็ประมาณจับหนึ่งไง เอฟ ซี ครับ
ครับผม
อือหือ วิอร่อยอ่ะเข้มข้นครับคือหอมกะทิอันนี้ไม่ได้เผ็ดมากผมให้เผ็ดกลางๆหืม วิอร่อยว่ะเดี๋ยววันนี้ถ้าสาวกินอ่ะรบกวนสาวๆสั่งเป็นชามใหญ่ได้ไหมพี่อยากเห็นว่าชามใหญ่เขาปริมาณไหนอ่ะ
จัดไปครับ
เหมือนชามใหญ่จะราคาหกสิบเจ็ดสิบป่ะ
สองราคานี้ถูกต้องครับผม
อืมหมดแล้วหนึ่งครับเชื่อคนน่ากินนะน็อตดูดิ
โอ้โหคนจัดจัด
เออข้นจัดเลย ลูกชิ้นก็โคตรดีครับ เอฟ ซี อืม วันนี้ผมรอดแล้วนะไม่ได้ใส่เสื้อขาวมากินขนมจีน
เตรียมตัวมาดี
<laughs> ตอนนี้ไปแล้วสองครับผมเราจะไล่กันไปทีละน้ำนะ เอฟ ซี ครับ
ได้มาดูว่าชอบอะไร
ผมชอบอ่ะอร่อยมาก
เส้นสดก็ดี
แล้วเส้นเขาดีมากครับ
อ่า
โอ้ยอมเลยเส้นโคตรดี อ่าสามแล้วนะฮะ อือหือ
เร็วมากสี่
สี่แล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โหลูกชิ้นสองลูกเลย
น่ากิน
นี่ไหม
ครับผม
คือน้ำยาเนี่ยผมว่าลงตัวเป็นความเผ็ดที่ผมรู้สึกว่าเผ็ดกำลังอร่อยไม่ได้เผ็ดมากเกินไปนะฮะ
ครับผม แล้ว
เรียบร้อยครับตอนนี้น้ำยากะทิไปแล้วห้านะครับผมต่อไปอะไรต่อดี
อ่า ต่อไป
อืมข้างหน้ากูเลยแล้วกัน
อ่า
<laughs> อันนี้กะทิใต้
อย่างนี้อ่า
กะทิใต้เมื่อกี้ผมแอบสอบถามสัมภาษณ์คุณแม่เขาเขาเป็นคนสุพรรณนะ
ครับผม ครับผม
เอฟ ซี
ก็
สุพรรณเนี่ยเขาจะเด่นกะทินะฮะอันนี้
อ่า
กะทิใต้ลองดูซิกะทิใต้แบบสุพรรณ อืมเฮ้ยยอมว่ะ
อืม
กะทิโหดมาก เอฟ ซี คือกลิ่นกะทิมันหอมมากเหมือนเขาเคี่ยวมาดีมากเลยนะ เนี่ยอย่างกะทิใต้อ่ะปกติถ้าผมไปกินนะมันจะเผ็ดมากแต่เนี้ยผมว่ามันเผ็ดกลางๆเฮ้ยอร่อยแบบกินได้เรื่อยๆใครไม่กินเผ็ดก็กินได้นะ
อ่าเอาละไม่พอแน่หลังห้า
อุ้ยอันนี้อร่อยว่ะ
บนโต๊ะไม่พอ
เฮ้ยอร่อยมาก
ครับผม
น้อง เอฟ ซี ดูความข้นดิ โอ้ยปืดปืดอ่ะ อืมกับขนมจีนเส้นสดแบบนี้
อืม
อืม
ที่เด็ดกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมฮะ
คือ
สูตรเขาเนี่ยเป็นร้อยปี
เหรอสูตรร้อยปี
ใช่ครับผม
เฮ้ยแต่ผมว่ารสชาติมาอย่างเงี้ยผมมันดู
ทันสมัยอยู่
ทานง่ายขึ้นนะ
อ่า
สบายสบายเลย เอฟ ซี แต่เดี๋ยวต้องลองน้ำอื่นด้วยนะครับอันนี้กะทิเฮ้ยกะทิใต้ผมชอบนะ ก็มีลูกชิ้นสองลูกเหมือนกันนะฮะนี้ก็
ใช่ครับผม
อืมด้วยความรวดเร็วอ่ะเฮ้ยชามหนึ่งมันมันไม่น้อยหรอก เอฟ ซี แต่ว่าผมอะกินโหดไงกินไวไงมันก็เลยดูเหมือนน้อยนะฮะ
ได้นะ
โอ้
ครับผม
กินเหมือนสองคำหมดอ่ะ <laughs> เฮ้ยอร่อยว่ะ สิบแล้วเหรอ
ครับผม
อ้าวกะทิใต้คือหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับผม
โอ้ ไวมากเฮ้ยต่อไปต้องลองน้ำเงี้ยวไหมน้ำเงี้ยวไว้เสิร์ฟคู่กับมะนาวมาแบบนี้นะ เอฟ ซี เลย
ครับผม
พวกนี้เลย เขาบอกว่าบีบใส่มะนาวจะอร่อยยิ่งขึ้นขอลองแบบต้นตำรับก่อนนะครับอันนี้น้ำเงี้ยวสามสิบนะ
ครับผม
สามสิบว่ากระดูกเบิ่มๆเนอะมีเลือดมีกระดูกนะฮะดอกเงี้ยวมีมาให้ขอลองหน่อยสิในฐานะคนเหนือน้ำเงี้ยวเป็นยังไง อืม
ทำไมฮะ
น้ำเงี้ยวอร่อย เฮ้ยอร่อยมากหอมกระเทียมเจียวครับ อืมเฮ้ยมันเป็นรสชาติแบบสมัยใหม่จริงๆนะพี่มันไม่เหมือนรสชาติแบบสมัยเด็กที่ผมเคยกินนะ
ครับผม
หูอร่อยว่ะ อร่อยมาก อื้อหือกระดูก แล้วเป็นกระดูกผมชอบมากหลายที่ชอบเป็นตีนไก่เดี๋ยวนี้ผมไม่ชอบตีนนะฮะ
อ๋อไม่ชอบตีน
อืมผมไม่ชอบแบบทางเวแบบตีนวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ตีนอะไร อ๋อเอาแล้ว
อืม
อ่า
อันนี้ใครสั่งไปคะ
ครีมเอง
โอ้มีน้ำอะไรอ่ะ
ป่ากับกะทิผสมกัน
น้ำผสมให้ด้วยเหรอ
ผมได้ครับผม
โอ้อันนี้ปริมาณชามใหญ่หกสิบบาท เอฟ ซี
ใช่ครับผม
เยอะนะ
ใช
เยอะ
่
โอ้ขอบคุณจ้า
ที่เขาที่ให้ดูเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เขาจะกินแล้ว
อืม เรื่องนัวเนี่ย
<laughs> อ่า
เขาก็จะมีเหมือนพวกผักเคียงอยู่ข้างหลังนะก็สามารถตักมากินได้นะฮะแต่ว่าเราไม่ได้สายผัก
ครับผม ทำ
เราสายเส้นสดว่ะ
อ่า
เอฟ ซี ลองทายกันดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยกินได้กี่ชามเนาะถ้าความหนักปริมาณเนี่ยผมให้ประมาณก๋วยเตี๋ยวเรือสองชามก๋วยเตี๋ยวเรือแบบร้านเรือทองที่เราเคยไปกินมาอะไรเงี้ย
อ่า
ประมาณสองชามนะฮะคือหนักกว่าสองเท่า อืม โอ้อร่อยว่ะ
สี่ครับ
เราเรียงสักตั้งละสิบห้าเนาะ
ได้ครับผม
อันนี้เดี๋ยวผมจะลองบีบมะนาวใส่ดู เอฟ ซี ครับ
ได้
นี่ครับมาแล้วอือเลย
น้ำ
เบนแม่งหืออยู่ข้างหลังว่ะ เบนแบบหืออย่างเงี้ย ซีดเลยอ๋อใส่มะนาวไปแล้วนะ
ไป
อืม เฮ้ยใส่มะนาวไปแล้วมันสุดขึ้นจริงด้วย เอฟ ซี มันจะมีความเปรี้ยวสดชื่นเพิ่มขึ้นมานะฮะ
เพิ่มมิติ
ร้านเขาไม่มีพริกแห้งเหรอ
พริกแห้ง
เนี่ย อ๋อพริกแห้งก็มีโอ้ขอบคุณนะครับที่ร้านมีพริกแห้งด้วยนะครับ อ๋อแต่ว่าเราน่าจะไหม้แล้วหลังจากนี้ไปเราจะแซ่บขอบคุณนะครับคุณแม่ ได้ครับได้อันนึงก็ได้ครับเพิ่งทอดเลยเหรอครับโอ้มาเลยครับคุณแม่ ไอ้ยา คุณแม่คีบเม็ดใหญ่ให้เราด้วย แบบนี้ครับเลยไอ้ยาเขาอยากให้ลองว่ะเพิ่งทอด
ผมเพิ่งทอดมาเลยโอ้โห
อืมเนี่ยคือขนมจีนน้ำเงี้ยวนะกินกับพริกแห้งก็ดีมันจะหอมหอมอ๋อเผ็ดด้วยร้อน
ของพี่จริงด้วย
อืม โอ้สิบห้าชามแล้วที่ร้านก็จะมีเก๊กฮวยใบเตยนะครับ แล้วก็อันนี้ใครเลี้ยงนะ
โอครับโอ
โอเลี้ยงอ่าโอเลี้ยงด้วยนะครับ โอเลี้ยงแล้วใครจ่ายอ่ะ
เฮ้ย
น็อตจ่าย
เดาแล้วเอาแล้วทำสถิติซะด้วยวันนี้
อ่า
กินไม่หยุด
อ่าเผ็ดเผ็ดแล้วมาหวานหวานหน่อยไหมผมคิดว่าน้ำพริกเขาเนี่ยน่าจะหวานน่าจะมีความหวานนะฮะเดี๋ยวเรามาลองน้ำพริกดูครับน้ำพริกก็จะเป็นอ้าวช้อนกูอยู่ไหนวะ น้ำพริกก็จะเป็นแบบนี้เนาะอ่าน้ำพริกนี่แล้วแต่สูตรนะครับบางที่ก็จะสีเข้มๆเนาะอันนี้ก็สีแบบสีขุ่นๆนวลๆอ่า
ครับผม
ลองไข่ต้มก่อนเลยไปกับน้ำพริกงี้นี่ อ๋อยา อือ น้ำพริกก็สไตล์หวานๆถั่วๆหอมอร่อย
โอ้ย
อืม
ปึ๊บปึ๊บ
ว้าว
แก้เผ็ดได้ดี
เฮ้ยตัวนี้แก้เผ็ดได้ โอเคเลยอ่ะ อายา
ไปกับ เส้น
อายา
โอ้ยเส้นหนึบจับ
อืม อืม เฮ้ยน้ำพริกอยู่ที่ร้านดีนะปกติเราได้กินแค่น้ำพริกนะครับที่นี่ได้ไข่ด้วยครึ่งลูก <laughs> อร่อยวะ เอฟ ซี ก็ลองดูเนอะเมนูที่ผมสั่งมาวันนี้คือทั้งหมดที่เขามีเลยว่าใครชอบน้ำอะไรก็มาลองได้ถ้าใครอยากลองกินหลายน้ำผมว่าสามารถก็กินหลายชามได้เพราะว่ามันไม่ได้เยอะเกินไปนะครับหรือจะผสมสองน้ำแบบน้องทีมก็ได้เนอะ
ต้อง
ถ้วยใหญ่ อืม
ยี่สิบแล้วครับผม
ง่ายดายเหลือเกินอร่อยโอ้ยอันนี้ไตปลาไตปลานี่ผมว่าดูสีแล้วกูว่าต้องสุดแน่ๆเลยว่ะน็อตหน่อไม้เนี่ย
น่าจะ
<laughs> โอ้โห อันนี้ตึงอันนี้ตึงความเผ็ดตอนเนี้ยเท่าที่ผมกินมาเผ็ดที่สุดแล้วยังไม่ได้กินน้ำยาป่านะอันเนี้ยโอ้เผ็ดเข้มเลยครับ เอฟ ซี โอ้
ไตปลาขึ้นชื่อเรื่องความเผ็ดอยู่แล้วครับผม
อืมพวกถั่วหน่อไม้เนาะแล้วก็มะเขือก็จะกรอบๆนะฮะ โอ้
ยี่สิบเอ็ด
อันนี้กูช้าเลยกูบอกเลยโอ้โหอันนี้ตึงมาก อืมคนสุพรรณทำขนมจีนอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
นี่
อีกสองชามเนี่ยอีกสามโอ้อีกสามชามอ่ะน็อตอันนี้คืออะไรวะไตปลาปะอ๋อฟักทองโอ้มีโอ้มีฟักทองด้วยเหรอ ไอ้ย่าเพิ่งรู้กูโดนหน่อไม้กูกินตั้งหลายที
เอาสีน้ำเงิน
เออเพิ่งฟักทองด้วยว่ะโอ้ยนุ่มๆเลย อืม
สอง
ขอลองเขียวหวานกันนะ
ครับผม
เอฟ ซี ครับอันนี้จะเป็นเขียวหวานไก่ครับ เอฟ ซี เขียวหวานไก่เนี่ยก็สามสิบเท่าน้ำเงี้ยวเนอะดูดิความข้นของน้ำเขาอะโหน่ากินนะแก้เผ็ดครับ
ต้องอย่างนี้
กูกลับมาแล้ว อ่าอร่อยไอ้ยาโหเขียวหวานดีหอมกะทิครับ
เลือดโคตรใหญ่
โหเลือด อือหือโอ้ อืม
ไก่
เนื้อไก่เนี่ยเขาใส่มาให้ใหญ่ๆสองชิ้นนะฮะ
ไก่สองเลือดหนึ่ง
อืม แต่สีของเขาเป็นเขียวแบบนวลๆเนาะแต่ดูน่ากินนะมันดูพรีเมียมอ่ะกูโดนชามเบียดว่ะแป๊บนึงนะจะเอาออกก็ไม่ได้เดี๋ยวไม่เท่
ใช่ใช่
<laughs> อืม
เลือดเต็มเต็มห้าบาท ยี่สิบห้าชาม
โอ้โหไก่มันใหญ่มากบนน็อตดูไก่ <laughs> โอ้ อืม จากประสบการณ์ของผมที่กินร้านนี้มาแป๊บเดียวผมรู้เลยว่าเขียวหวานผมเก็บไว้ก่อนเพราะผมกำลังจะมาเจอสิ่งนี้ครับน้ำยาป่าเอฟซีอันนี้ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนี่
นะฮะ ครับผม ดุดันใช่
ใช่ไหมไม่เชื่อจนกว่าเราจะได้ลองครับไอ้ยา
ลองดูครับผมอืม
เฮ้ยผมว่าโอเค
ครับผม
อันนี้เป็นป่าที่แบบว่าป่ายังไม่ลึกมากเป็นป่าในระดับกลางๆ
ครับผม
ไม่ไม่ได้เผ็ดแต่ไอ้ไอ้หนอเนี่ยระดับป่าลึกเลยเนี่ย อันนี้ระดับสุดข้างในป่าเลย โอเค easy ไปเลย
เอาละ
ทำไมเขาถึงเรียกน้ำยาป่าเบนรู้ไหม อืม
เออ
ผมไม่ชอบ นี่มาไม่ใช่ปกติของคุณ
ธรรมชาติ
คุณต้องรู้
ต้องรู้อ่า
ผมพูดมาอะไรก็ได้
อะไรอ๋อมันมาจากป่าอเมซอน
อะไรก็ได้
โอเคต้องอย่างนี้ใช่
เรียบร้อย
ต้องอย่างนี้
กลับมาที่กูดีกว่า
เป็นตัวจริงกลับมาแล้ว สามสิบครับผมกินเข้าโต๊ะนั้นทั้งโต๊ะที่เขาช่วยกันกินหกคน และยังไม่อยู่เท่านี้ด้วย
ยังครับยังบอกเลยชิวๆนะ
อืม
วันนี้ก็ถ้ามันสองเท่าถ้ากับว่าถ้าเรากินก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยชามก็กินอันนี้ได้ห้าสิบชาม
อ่า
ถูกปะ
ถูกต้องครับผม
เออเริ่มอิ่มแล้วว่ะ
อย่าเพิ่งดิ
อืม ถ้าถามว่าชอบอะไร
อืม
ไม่ชอบมึง
เดือด
หยอกเล่นครับหยอกเล่นชอบอะไรที่สุด
เดือดตั้งแต่ต้น อ่า
น้ำยากะทิแล้วก็กะทิใต้
อ่า
แล้วก็น้ำเงี้ยว
อ่า
แล้วก็เขียวหวานแล้วก็น้ำพริกชอบห้าน้ำนี้
หมดเลยดิ
ไอเนี่ยเว้นไปก่อน มันเผ็ดจริง คือเผ็ดอะผมกินได้แต่ว่าแบบเวลาเรากินเยอะไง
อ่าอ่า
โอ้ยใต้นี่สุดยอดมากแกงไตปลา เดี๋ยวนี้ถ้าคุณมากินกับผมนะคุณไม่สั่งไตปลาคุณเจ็บบอกเลยเที่ยวมาเขาอยากกินน้ำอื่น
เขาสั่งน้ำอื่นมาแล้ว
เขาสั่งแล้วสั่งมาแล้ว
สั่งน้ำอะไรมา
อ่าแล้วอะไร
กะทิใต้แล้วก็กะทิภาคกลาง
ไอ้ยา ไอ้ยา
อ่ากะทิ
เขาบอกอยากกินไตปลานะแต่สรุปคนสั่งไตปลาอยู่นี่
โอ้
งงเลย
กลับมาที่เขียวหวาน
โอ้ นั่นนั่นเลยว่ะตอนนี้
แต่ถ้าเหมาะสำหรับทำสถิติก็น่าจะเป็นกะทิกับกะทิใต้เพราะว่าไม่ได้มีพวกเนื้อเนื้อเนาะ
อืม อืมอืมแล้วอีกอย่างคือมันยี่สิบห้าบาทด้วยประหยัด
ดีครับผม
อืม
จะได้ไม่ต้อง ควักเยอะ
น้ำเงี้ยวเขียวหวานมันสามสิบไงใช่ป่ะแล้วแต่มันก็ได้เยอะนะมันจะมีเครื่องเข้ามานะฮะ
อ่า อืมแต่ยี่สิบห้าดีกว่านะ
อืม
น้ำยาน้ำพริกก็ได้ไข่นะ
อืมมันก็ไปหยองแล้ว
เป็นการชิมนะนี่ว่าชอบอะไรเพื่อสั่งได้ถัดไปสามสิบห้า
ใช่ครับอันนี้คือการ ชิมชิมให้พอรู้รส
อ่า
ว่าแบบเราชอบเมนูไหนเนอะแล้วเดี๋ยวเราก็สั่งเพิ่มสแกนให้หน่อยจ้า ไอ้ยา สั่งมาเลยไอ้ที่ชอบชอบเนี่ยเนี่ยเมนูเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยสิ เนี่ยใช้งานง่ายๆเนาะเนี่ยรีวิวยันแอปเมนู
โอ้โหยาวเลย
เนี่ยยาวนะ เมนูเยอะนะแต่ว่าเราสั่งไปไอ้เชี่ยสิบห้าชามสี่ร้อยกว่าน็อต
ห้าชามสี่ร้อย
สี่ร้อยสิบห้าชาม
ยี่ห้า มันต้องสี่ร้อยห้าด้วย
อันนี้สามสิบห้า อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อมันมีสามสิบด้วย
ใช่ป่ะใช่ละเออ
เนี่ย
อ่า รอออเดอร์สักครู่เดียวครับ ไหนพี่น้ำอะไรนะ
เป็น
ไอ้ยากะทิกับกะทินี่นี่หว่าเฮ้ยแต่ผมชอบนะสีสันเขาก็ทำออกมามันดูดีน่ากินนะแล้วถ้วยเขาก็แบบใช้ถ้วยกาไก่นะกาไก่เนี่ยของแท้นะเมื่อกี้ถามร้านมาซื้อมาใบละสองหมื่นห้าพันนะครับเพื่อจะเอามาแบบทำให้เราแล้วคิดดูดิเขามีกี่ใบอ่ะ
ลำลองแบบ
โอ้
โอ้โหเฉพาะถ้วยนี่คือแบบคืนทุนแบบล้านแล้วปะ
เอาเม้มปาก
เฮ้ยเฮียเมมปากเพิ่ม damage ต่อเลยครับ
สามสิบหก
กะทิดี
อืมกะทิมันหอมหอมอ่ะโหแล้วมาใหม่ๆมาร้อนโคตรอร่อยเลย โอ้ my god อืม
สามสิบหก
โออิชิอินดิสกะ
นี่
พี่เรียนพูดตามดิ
แปลว่าเออพูดดิพูด
พี่เรียนพูดตามดิ
พูดดิ
ไม่น่าไว้ใจ รู้ทันนะ
มันเป็นในคำอื่นไง
ก็โออิชิอร่อยไง
พูด
พูดนี้พูดตามนี้
โออิชิอินดิสกะ
โอ้ยชีอิดิสเกอร์
เสียงเลย
โคตรแย่มึงเคยพูดสิ
เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อน
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
เอานะ
ไอ้เหี้ยไปกันหมดเลยว่ะ
หนีเลย
เขาไปกันหมดเลยอะ
เฮ้ย
หนีเฉย
ก็ให้พูดเขาว่าอร่อยเอง
อร่อยมันจบตั้งแต่โออิชิแล้ว
เออข้างหลังคือ
เออ ไอ้ข้างหลังคือ
ไม่รู้เหมือนกันเคยได้ยินมา ได้ยินมาจากพวกหนังอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็เลย
ฮะหนังอะไร
ผมก็เลยมาพูดตามหนังญี่ปุ่นอ่ะ
หนังอะไร
ที่ผู้หญิงขาวๆวะ
ญี่ปุ่น
การ์ตูนอะไรอย่างงี้แล้วเวลาแบบ
เอออนิเมะอนิเมะ
ญี่ปุ่นด้วย กูชอบแนวอนิเมะ ชอบแนวนั้น
อนิเมะ อืม สุดอย่างโคตร อันนี้สมมุติเราลองคิดชามละยี่สิบห้าเนี่ยห้าสิบชามเนี่ยถ้าพี่กินหมดเนี่ยมันกี่บาท หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
ซึ่งทำให้รู้ว่าเรากินบุฟเฟ่ขนมจีนดีกว่าครับ
แต่นี่มีกิมมิค
เฮ้ยแต่มัน เรากินบุฟเฟ่นะผมรู้สึกว่าน้ำไม่เป็นแบบนี้นะ
อืม
คุณภาพ
น้ำไม่ได้อร่อยอย่างนี้น้ำมันน้ำดีมากกินแล้วน้ำเดินเลย
เฮ้ย
โอ้โห
น้ำในกระเพาะแบบย่อยเดินออกมา
รายการอะไรเนี่ย
อืม เย็ดเป็นสองแล้วว่ะ
ชามที่สามเริ่มแล้ว
กระดูกหมูเขาอร่อย ผมชอบ
อืมเข้มข้น
เป็นไง
โคตรเข้มเลย
ดิ้นเลยดิ้นเลยเสือไตปลาไปพุ่งพล่านไหม
อะดรีนาลีน
อืม โอ้โห
เยอะจัด
เผ็ด
เผ็ดใช่ไหม
มันร้อนด้วยแหละอืม
อืมแล้วกูแบบนี้ห้าถ้วยอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ ทิชชู่หมดอีกแล้วว่ะ
เพิ่งเปลี่ยน
<laughs> ว่ามันมีน้อย
อ๋อ สี่สิบแปดครับผม
อืม
น้ำพริก
น้ำพริก
แม่แม่แม่ใส่
เผ็ด
ไม่เอาไข่
อันนี้ไม่ได้หิวแต่เผ็ด <laughs> แก้เผ็ด
เผ็ด แก้เผ็ด
แล้วมันเผ็ดจริงเบน <laughs> ผมเข้าใจเบนครับ
ถ้าวันไหนไม่สบายอ่ะแนะนำเลยไตปลา
อืม โล่งเลยบอกเลยโล่งยันตูดอ่ะ อ่า และชามที่ห้าสิบครับผม
ขอบคุณค่ะ
อืม
อืมน่ากิน
อืมใช่ใช่
เออกูแสบแล้วเนี่ย
เออใช่
อ่ะ มันสะสมไง
อ๋อ
สะสมจากของเก่าอ่ะ เป็นไงหวานเจี๊ยบ
มันเนี่ย
หวานแบบทั่วๆ
มาที่ห้าสิบครับวันนี้ฮะ
ไม่มีใครดีใจกับเราเลยดูดิ ไม่มีเลย
มันไม่มี
ก็ดีใจแล้วไง
ถ้า ถ้ามีผมวิ่งออกนะ
เออ
ถ้าเห็นนะ
ก็วันนี้เดี๋ยวเราสรุปรายละเอียดค่าใช้จ่ายไหมทั้งหมดเลยรวมของทีมงานข้างหลังกล้องด้วยนะครับ
ได้
อีกนิดหน่อย มาแล้ว
มาแล้วจ้าไปแจ้งนี่
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมไปเอารถแป๊บนึง
เฮ้ยใจเย็นน็อตจูก่อนให้ดูราคาก่อนวันนี้กินไปทั้งหมดนะครับประมาณนี้นะของผมก็ห้าสิบชามนะรวมเป็นยอดทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อย บาทอ่ะตามมาครับ สแกนไหม เอฟ ซี สแกนจ่ายให้หน่อย
เออจะดีมากเลย
เอฟซีสแกนมีพร้อมเพย์ตรงนี้สแกนให้หน่อยได้ไหมฮะหยอกนะครับเออแกนเดี๋ยวใจ
โอเค โอเค
นะครับโอ้ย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 มึงเตรียมมา
ไอ้สัน
สองพัน ด้วยเกือบไม่พอเนี่ย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยคุณคุณรู้นี่ว่าก็นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็คือกินกันแบบ ผมไม่ควรน่ะทำให้รู้ยิ่งขึ้นนะครับว่าผมเนี่ยควรจะเข้าร้านบุฟเฟ่ต่อไป ร้านอาราคาต่อให้มันราคาถูกแค่ไหนเนอะ
เออ
ต่อให้ห้าบาทสามบาทผมก็ยังเปลืองนะ
อ่า
สำหรับตัวผมนะเพราะผมเป็นคนกินเยอะนะ เอฟ ซี เนาะมันเก่งอ่ะคือมันก็บางทีเรื่องพวกนี้มันก็พูดยากนะครับ
เอาละ
เราการที่เราฝึกฝนเป็นนักกินจุมาเราก็เพื่อจะทำสิ่งนี้อยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ใครจะทำกันได้
นี่ โห
ก็นอกจากจะกินเก่งแล้วก็ต้องมีคนหล่อๆแบบนี้ที่คอย support เงินให้เรานะครับผม เอฟ ซี ก็สามารถ Super Thanks มาเพื่อ
มาแล้ว
อ่า
หล่อ
support เสี่ยน็อตให้ได้นะครับผม เอฟ ซีครับ
จะดีมาก
ไม่ไม่อันนี้เขาโยนไปให้คนอื่น
จะดีมาก
ๆอ๋อแล้วตัวเองล่ะ
ซูแจ้งได้ครับผม
เราเองอะรอไหม
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไร
ตัวเองหล่อไหม
รอไหม
ถามเหี้ยอะไรเนี่ย
ตัวเองอะหล่อไหม
ถามอะไรเนี่ยวันนี้ผมก็ฝากร้านไว้ด้วยครับกับร้านหัวมุมเส้นสดเป็นขนมจีนเส้นสดนะครับน้ำก็มีให้เลือกหลากหลายอร่อยมากๆครับร้านเปิดทุกวันนะไม่มีวันหยุดนะครับผมเก้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มนะครับ เอฟ ซี ลิงก์แฟนเพจร้านเนี่ยเดี๋ยวนะจะแปะไว้ที่หน้าจอตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ก็สามารถตามกันมากินได้นะครับตามกันมาอุดหนุนได้ครับเป็นขนมจีนที่อร่อยรูปแบบใหม่ใครก็ได้มาทำสถิติผมทีนะครับ
นี่
มาทำลายทีนะครับ แล้วก็ถ้าทำได้แล้วก็
แถมน้ำ
เท่านั้นอะ
ก็เก่งเก่งก็เก่ง
แค่นั้น
เก่งครับดีใจด้วย
ไม่มีอะไรให้
<laughs> ส่วนวันนี้เจอกันใหม่เทปหน้านะจะพาไปตะลุยกินแหลกที่ไหนไงต่อฝากติดตามเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณนะน็อต
ไปแล้ว โห
เยี่ยมเลย Good boy
บอกให้
Good boy ไตปลานี่คือมันปกติไตมันเผ็ดเหรอไตปลาเนี่ย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เด็ดดิ
ไตปลาเนี่ยนะแล้วไตคนน่ะ
ของใต้ครับ ไม่เคยกินซะด้วยเลย
ลองไหมล่ะ
<laughs> นี่ที่นักกินเป็นไงบ้างคะอร่อยปะ
อร่อย
อร่อยไหม
แซ่บ
ชอบน้ำอะไร
พี่โน้ตพี่โน้ตจะเลิกเล่าใส่หนูทำไมเนี่ยชอบน้ำกะทิค่ะ
อ้าวก็ถามว่าชอบน้ำอะไรในน้ำขนมจีน
ชอบน้ำกะทิ
เนี่ยเราชอบเป็นอะไรกันนะถามว่าชอบน้ำอะไร
ก็พี่โน้ตเลิกลักใส่หนูอ่ะ
เฮ้ย
กูช็อตเลยเนี่ย
กินอยู่น้ำเดียว